สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องของลุงอยากเล่า ก็เช่นเคยนะครับเราก็นำพระสมเด็จนะครับที่ สะสมเข้าไว้เอามา รีวิวให้ชมกันนะครับก็เอามา ให้ชมกัน เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการรับชมเท่านั้นนะครับนะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จ ทรงพิมพ์วัดเกตชโยนะครับวัดเกตชโย เจ็ดชั้นนะครับ นะครับองค์นี้วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับเรามีเจ็ดชั้นแล้วก็ มีหกชั้น แต่องค์นี้เนื้อหามวลสาร จะต่างจากที่ ที่ลงไปแล้วนะครับเนื้อหาคนละโซนนะครับ องค์นี้จะเนื้อออกไปโซนทางวัดระฆังนะครับ นะด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ ขาวอมเหลืองจัดๆเลยตอนนี้ครับ นะมาสไตล์ขาวอมเหลืองนะครับซึ่งมีคราบสีแดงๆขึ้น นะครับ พระชุดนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหามวลสาร นะครับก็จะออก เนื้อละเอียดละเอียดนะครับนะมี มีแตกลานด้านในนะครับในเนื้อลงไปเนี่ยก็จะมีแตกลาน นะครับมีลาน มีแตกเป็นตะตะแกรงนะครับนะ เป็นตะแกรงตะแกรง นี่นะครับนะผิวพระนี่แทบจะไม่เปิดเลยนะครับเปิดตรงเศียรกับหน้าอกแล้วก็ บนสันซุ้มเท่านั้นนะครับนะแต่เราจะดูเส้นซุ้มเห็นไหมครับเนี่ยมันสะบัดเหมือนชายธง เส้นซุ้ม จะเล็กๆนะครับแล้วก็มีแหว่งเว้าไม่เรียบละ นะครับ กรอบกระจกก็ เป็นชายธงนะครับนะ องค์พระ องค์พระนี่ เหมือนรากฟันนะครับนะตัวองค์พระแขนโกงๆหูใบสี เกศพระเกศนี่คือเปลวเทียน เศียรหัวไม่ขีดนะครับตามสูตรนะครับนะตามสูตรตามสูตร นะครับฐาน ฐานก็ชั้นล่างสุดก็จะ จรด ขอบซุ้มสองข้างเลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นที่สังเกตนะครับ ส่วนฐานชั้นอื่นๆก็จะมีความ อ่อนอ่อนผิวสวยงามนะครับ อ่ะข้างหลังข้างหลังดูเนื้อพระกัน เดี๋ยวดูระดับกลางๆก่อนนะครับนะ นี่ก็มีการแตก นะครับแตกแตกเป็นร่องเป็นรอย นะครับพระชุดนี้ก็จะเป็น โซนสี ขาวอมเหลืองนะครับนะขาวอมเหลืองโซน โซนนี้ก็จะเป็นออกแนววัดระฆัง แต่ว่าเป็นพระเป็นพระ พิมพ์วัดเกตชโยนะครับนะ เนื้อหามวลสารก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมสเต็ป ใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ชมเนื้อหากันสวยๆอีกทีหนึ่ง นี่นะครับนะนะนี่ องค์พระอยู่ตรงนี้นี่ผิวที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับนะ ผิวที่เปิดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขยายให้ดู นี่นะครับนะตรงผิวที่เปิด ถ้าเรามองนะครับมองลึกลงไปจะเป็นตารางแตกข้างในอีกนะครับนี่เสียน เสียนก็กลมเหมือนหัวไม่ขีดเลยนะครับ หูใบสีพระเกศเปลวเปลวเทียนนะครับเนี่ย พระเกศก็จะเหมือนเปลวเทียน นี่ขยายให้ดูมวลสารเห็นไหมครับสีแดงๆสีดำๆนี่พื้นผิว มีการยุบนะครับยุบยุบมีมวลสารเก่ายุบลงไป แล้วก็ ย่นนะครับ นี่พื้นผิวนะครับเนี่ยดูพื้นผิว อะไรซุ้มซุ้มลงมาซุ้มนี่แหว่งเห็นไหมครับแหว่งเว้า เนี่ยนะครับมีการยุบย่น จุดนี้ก็ยุบนะครับซุ้มก็ยุบ พื้นผิวก็มีมวลสารชิ้นใหญ่ๆยุบลงไปเป็นร่องเป็นรอยเหมือนแอ่งกระทะนะครับ แอ่งห้วยหนองคลองบึง เอามาดู ฐานชั้นล่างสุดเห็นไหมครับจะมีปลายแหลมๆมาชิดกับ กรอบซุ้มนะครับตรงซุ้มก็แหว่งเว้าแล้วนะครับนะมีความชำรุด ซุ้มด้านล่างก็ชำรุด ไล่มานะครับ ฐานชั้นล่างก็แหว่ง ดูดีครับนะพระดูดีดูเก่านะครับ นี่นะครับเป็นความเก่าของซุ้มนะครับ ตรงนี้นี่แทบขาดเลยครับ ตรงนี้นะครับกรอบซุ้มแทบขาดเลย แล้วก็จะมีแคนไซต์ขึ้นมาเป็นชั้นๆเรามองผิวเผินก็จะไม่สวยงามนะครับจะเห็นเป็นพระเรียบๆแต่ถ้าเราส่องเจาะลงมาแบบนี้ เราจะเห็นความแตกต่างของ ของเนื้อพระนะครับที่เขา มีความยุบตัวแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตรงนี้ก็ผิวเปิดเห็นไหมครับนี่นะครับมีคราบเหลืองจับอยู่ ซุ้มนี่จะเปิดตลอด บนสันนะครับ นี่มวลสารเก่าสีดำๆจุบลงไปนะครับ นะครับนี่ไล่ซุ้มขึ้นมา ตรงนี้นะครับที่เขาว่า กรอบกระจกเขาจะเป็นเหมือนชายธงนะครับ และตรงนี้ก็จะโค้งๆนะครับเนี่ยตรงนี้จะมีรัศมีความโค้งขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะ เปรียบเสมือนว่า ธงพลิ้วสะบัดอยู่นะครับตามสูตรนะครับตามสูตรเราไปเอา ให้ดูแค่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมสำหรับพระ สูตรของวัดเกตชโยเนี่ยนะครับนี่ดูพื้นผิว พื้นผิวก็ยุบจนมีรอยเหมือนนอนด้นนะครับมีรอยรอยเหมือนนอนด้น ยุบเป็นร่องเป็นรอยเป็น เป็น ความธรรมชาติของพื้นผิวนะครับนี่นะครับ เลื่อนลงมาดูมวลสารนะครับมวลสารมีหลายสีมาก นะครับมีสีแดงมีดินกำแพงนะครับตรงนี้มีดินกำแพง นี่มีความ ยุบลงไป เป็นเป็นเหมือน บึงน้ำอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ พื้นผิว ตรงนี้เป็นมวลสารชิ้นใหญ่ๆเห็นไหมครับมวลสารชิ้นใหญ่สีแดงๆแล้วก็มีการยุบย่นของพื้นผิวนะครับนะ สำหรับ องค์นี้เป็นวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับนะเรามีถึงเก้าชั้นนะครับเดี๋ยวจะนำมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่รอย รอยร่องรอยของ ที่เขาบอกว่ารอย ปูไต่รอยหนอนด้นนะครับอ้าวดินกิ้งเดี๋ยวนะ ปรับสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ดินไม่หยุดเลยครับมาวางวางกับพื้นเฉยๆนะครับ อ่านี่นะครับนี่ดูให้ชัด ตรงกากบาทตรงนี้นะครับเหมือน ลักษณะรอย หนอนด้นนะครับนะ อ่ะเรามาชม ด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ ชมด้านหน้ากันอีกสักนิดหนึ่ง นี่นะครับมวลสารสีดำๆตรงนี้ จุบลงไปในพื้นผิวตรงหัวเข่านี่ก็ผิวจะเปิดขึ้นมา เนื้อก็จะออกใสนะครับใส ใสใส แล้วก็มีตารางแตกอยู่ข้างด้านในนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับมองลึกลงไป บนบนฐานที่แหว่งเว้านี่นะครับนะ มองลึกลงไปนะครับ เดี๋ยวปรับลงมาอีกทีนึง นี่ เห็นความชัดเจนบนสันฐานนี้นะครับนะ ลึกลงไปก็จะเป็นตารางอีกทีหนึ่งนะครับนะเป็นตารางตาราง นะครับในองค์พระเป็นอย่างนี้นะครับ เอามาหยุดไว้ตรงนี้เพื่อความสวยงามนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ พระสมเด็จวัดเกตชโย พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับก็คงจะ ฝากกันไว้ชมเพียงแต่เท่านี้นะครับหากชอบกดไลค์หากแชร์กดแชร์กดติดตามจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ